ทุกคนวันนี้เราจะมา แนะนำบ้านหลังใหม่กันนะคะ เป็นอัปเดตใหม่เนาะของ บรูคเฮเวน ที่จริงมันอัปเดตนานแล้วแหละ แต่ว่าเราเพิ่งจะมารีวิวนะ ไปดูกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยว ไป ดูที่บ้านไปหาสร้างบ้านก่อนนะทุกคน ตรงนี้นะคะทุกคน โอเค จะเป็นบ้านหลังล่างสุดนะคะทุกคนจะเป็นบ้านหลังนี้เลย นี่สร้างเลยค่ะ บ้านหลังนี้จะเหมือนเป็น รองนะทุกคน ดูสิ เข้ามาก่อนนะ นี่ ชั้นแรกนะคะ ชั้นแรกจะเป็นมีโต๊ะ อะไรสักอย่างน่าจะเป็นโต๊ะทำงานนะทุกคน ฝั่งนู้นจะเป็นน่าจะเป็นโรงจอดรถนะ นี่ เวลาเราลงไปข้างล่างก็จะมีแบบนี้ด้วยนะทุกคน เหมือนเดิมนะทุกคน อุ๊ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันมีสีฟ้าๆตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะลองกดดู อุ๊ย มันเปิดได้ด้วยอ่ะ เอ้า อ๋อ มันเป็นที่ทดลอง นี่ไง นี่ อันนี้เป็นแท่นอะไรสักอย่างนะทุกคน นี่มีกังหันด้วย เดี๋ยวอันนี้ มีลิฟต์ด้วยนะทุกคน เสียวอะ ขึ้นไปข้างบน อ๋อ นี่ไง มันจะเป็นห้องนี่ โอ้ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะทุกคน เดินมาทั่วแล้วยังไม่เห็นตู้เซฟเลยอะ ตู้เซฟอยู่ไหน นี่มีตู้เย็นห้องครัวนะทุกคน ที่นั่งเล่น ก็โอ้ยมีทีวี เดี๋ยวมันขึ้นไปข้างบนได้ไหมอะ เอาขึ้นไม่ได้แล้ว เราต้องลงไปข้างล่างนะทุกคน จืด ลงมาข้างล่างแล้วนะทุกคน เอ๊ะ ห้องอะไรอะข้างล่างอะ ทุกคนดูดิ มันมีห้องอะไรไม่รู้ว่าข้างล่างอะ เนี่ย ลงไปไงอะ ลงไม่ได้ ใครระเบิดอะ อันนี้อะไรอะ โห อันนี้มีความลับ น่าจะมีความลับอยู่นะ ไม่รู้ว่ามี ไหม ลองกดขึ้นไปข้างบน เอ้า โอ้ยลงไปได้ นี่อะไรอ่ะ กดดู อ๋อ มันจะวาร์ปกลับมาขึ้นมาข้างบน อันนี้ปุ่มอะไร อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย นี่ไงตู้เซฟ นี่ เอ้า อ๋อ เราต้องกดปุ่มตรงนี้นะทุกคน เราถึงจะออกไปข้างนอกได้ นี่ก็ถือเป็นอีกความลับหนึ่งนะทุกคน ก็คือการหาตู้เซฟนี่แหละ อันนี้ง่ายมาก ง่ายมาก นี่ ติ๊ก นี่ ได้มาแล้ว แล้วเราก็จะวาร์ปกลับขึ้นไปข้างบนใช่ไหม นี่ไง ไหนๆก็มานี่แล้ว ไปดูบ้านอื่นดีกว่า อ๋อ บ้านนี้ต้องการแม่บ้าน2คน เงินเดือน โอ้โห 25,000 เอ้า เขาลบบ้านแล้ว ตรงนี้ร้านอะไรเอ่ย ร้านขนมหวาน ไปดูร้านขนมหวานดีกว่าทุกคน ให้สแกนจ่าย เอาโดนัทหนึ่ง เอ้ย หนึ่งอันค่ะ เขาให้สแกนจ่ายนะทุกคน เราก็ต้องหยิบโทรศัพท์มา แล้วก็สแกนจ่าย สแกนดิ จ่ายให้แล้วนะคะ โอเคทุกคนบ้านหลังนี้ มีแค่นี้นะทุกคน บ้านเราก็จะแบบเป็นแนวแบบนี้นะ เนี่ยใครอยากมาสร้างบ้านก็สร้างได้นะ ไม่ค่อยคิดว่าน่าจะมีแค่ตู้เซฟมาที่เป็นแบบความลับอะหรือน่าถ้าใครรู้อย่างอื่นด้วยก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคน ยำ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 วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย